แต่รถดูรวมๆแล้วนะครับ ก็คือคร่าวๆเนี่ย พวก body อะไรน่าจะสวยรถไม่เคยเคลม
ค่าจองเวลไฟไว้
<laughs> ผมไม่ได้จองพี่อ๋อ
เซ็นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นสองดอนเลยครับ
วันนี้นะครับเราอยู่สมุทรสาครนะฮะเรามาดูเจ้านี้นะครับ BMW X4 นะฮะ สองสิบ ดี ดีเซลล้วน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่ขายดีมากๆ แล้ว body บอกเลยสวยจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คือคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสีอะกับพวกขอบยางต่างๆเนี่ยดูดีเลยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจอดในร่มตลอดนะครับ แล้วไฟดูครับนี่เดิมทีรุ่นนี้มันจะเหลืองๆคือเจ้าของขอเปลี่ยนใหม่นะจากศูนย์โคมใหม่เลยนะครับ ดูสภาพดิอุปกรณ์ต่างๆนะครับใหม่กริบจากที่ผมเดินดูแล้วเนี่ยสภาพสีต่างๆเนี่ยทั้งคันเดิมหมดเลยนะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับน็อตต่างๆไม่มีแกะเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยเพราะว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วจอดอยู่เฉยๆแล้วนะครับของตรงเจ้าของยังไม่ได้เอาของออกเลยนะ ของยังอยู่แล้วดูเบาะดิ อันนี้เดิมๆกล้าถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนที่เรามาซื้อเลยนะครับอ่าเลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้อายุรถเนี่ยสี่ปีกว่านะครับ ก็เฉลี่ยปีละประมาณ สองหมื่น โลก็ปกตินะฮะ แต่ข้อสำคัญคือคันนี้เช็คตลอดต่อเนื่องทุกระยะประวัติดีสุดๆ น้องครับใจพี่ซื้อประมาณ รถมันอาจจะต้องไปเก็บรายละเอียด
เซ็นเลย
เอาไปเลยเหรอ
ขับขับมาเซ็นเลย
ถ้าโอเคครับผมตัดสินใจได้เลย
ค่าจองเวลไฟไว้
โอเค ซื้อเลยป่ะเขียนสัญญาให้พี่เขา เป็นการซื้อรถที่แบบ โอ้เหนื่อยมากครับผมบอกเลยว่าคันนี้แพงมากเลยแต่ว่าสภาพสวยๆแบบเนี้ย ซื้อทะลุกับราคาที่เราตั้งใจไว้ละส่วนใหญ่เนาะแต่ไม่เป็นไร บ้านลูกค้ามีรถเยอะมาก เราเผื่อว่าวันข้างหน้าเราจะได้มาซื้อรถลูกค้าครับ การันตีนะฮะคันนี้ราคาดีที่สุดในท้องตลาดแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่มีรถสวยๆอยากขายได้ราคานะครับรบกวนติดต่อครับผมด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมไปบริการให้ถึงบ้านเลยครับ